เอาละครับพวกกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยพวกผมคุณโบอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft หรือว่า Minecraft นั่นเองอ่ะผมไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน วันนี้ผมจะมารีวิวมอดอันนี้วิธีการสร้างบ้านด้วยความเร็วแสงหรือการก่อบล็อกด้วยความเร็วแสงมันก่อพร้อมกันประมาณหมื่นกว่าบล็อกได้เลยนะสูงสุดอ่ะโอเคครับก็ไปชมกันโทนสักครู่ครับแล้วเจอกันในเกม อ่าโอเคครับแล้วก็มาอยู่ในห้องนอนของผมเรื่องผมก็ห้องนอนสับลังเคเตียงเต็มเลย โอเคครับผมก็มีของรีวิวสี่ชิ้นด้วยกัน นี่ครับ อ่า นี่ โอเคผมก็จะทิ้งไปก่อนนะเราค่อยๆมาหลอมเอาดีกว่า คุณจะได้รู้ด้วยว่าอันไหนหลอมหลอมกันแล้วจะเป็นอันไหน นี่ นี่ อันนี้ อ่า โอเค จากนั้นก็ ไปหลอมกันเลย แป๊บนึงครับที่หลอมกัน ปึ๊บตั้ง จากนั้นวางไม้ครับนี่ครับสูตรการหลอมเรามาดูกันเลย โอเคได้มาละ ได้มาละนี่เจ๋งได้มาละ เอาเฮ้ยแป๊บนึงนะ อันนึงนี่มันอะไรนะ จำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ในหน้าวัสดุนี่แหละตะกั่ว อันไหนคือตะกั่วนะตะกั่วตะกั่ว ตะกั่วตะกั่วตะกั่ว เฮ้ย ช่างมันเถอะ หาไม่เจอครับผม ก็เอานี่มันจะมีครับมันจะมีบอกระยะบล็อกด้วยนะ นี่ครับผมสโตน เราก็จะมารีวิวทีละอันนะครับผมตามระดับความเทพ โอเคครับ ความเทพครับเริ่มที่ห้าบล็อกเก้าบล็อก หนึ่งพันห้าร้อยบล็อก สี่พันบล็อก แล้วก็แปดพันจากนั้นก็ หมื่นหกบล็อกครับผมแล้วเราก็เอาบล็อกตัวอย่างไปด้วยสักสองสามอัน สองสามสีนี่แหละ โอเคความเทพผมมันจะเป็นยังไงเหรอ ก่อนอื่นเราต้องมาดูตัวบ้านก่อนก็เนี่ยเราจะเป็นเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วผมก็ไปใช้ดูข้างนอกกัน นี่ ว้าวนี่ครับผม อ่า วิธีการใช้ เอ้าทำไมสร้างไม่ได้มอสไม่ได้บั๊กครับผมผมสร้างมาสูงสุดแล้ว <laughs> ดูนะ นี่ครับคือสิ่งที่ผมสร้างมาทั้งหมด ในเวลาสิบนาที สิบนาทีจริงๆนะ จริงสิบนาทีจริงๆนะ ดูดิ เหลือเชื่อใช่ปะล่ะสิบนาทีมันไม่น่าได้ขนาดเนี้ย มันเหมือนอาณาจักรเลยอะ ไม่ได้โหลด save คนอื่นมาด้วย อ่า เนี่ยพวกไม้กระทาพวกนี้แหละครับทำให้ผมมี น้ำตกที่สวยหรูขนาดนี้ โอเค ตรงนี้ก็เป็นของที่ผมก่อขึ้นมา นี่ครับ เราไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้ เรามาดูอันนี้ครับ stone นี่สร้างทีละห้าเห็นเปล่าทีละห้า ชึบ ชึบทีละห้าบล็อกเนี่ยขึ้นมาเงี้ยทำให้เราสะดวกในการสร้างบ้านเร็วขึ้นมาก เร็วมาก เร็วมาก เนี่ย แต่อันนี้มันก็เป็นแค่ของกระจอกนะครับ ถ้าเกิดเป็นโหมด survival นะครับ เราต้องมีบล็อกอยู่ด้วย ไม่งั้นมันจะสร้างไม่ได้ สมมุติถ้าเกิดเราจะสร้างบล็อกบล็อกดินสักหมื่นอันนะเราก็ต้องมีบล็อกดินอยู่หมื่นอันมันถึงจะ spawn ออกมาเป็นอย่างนี้ มันก็แค่เครื่องมือที่ช่วยทำให้เราเร็วขึ้นครับ ไม่ได้ spawn ออกมาแบบเจ๋งๆขนาดนั้น แบบเรียกออกมาได้ตลอดไม่ใช่ไม่ใช่พิเศษขนาดนั้นมันต้องมีวัตถุดิบนะครับมันแค่ช่วยวางอ่ะ โอเคครับผม จากนั้นมาถึงวัสดุนี่ครับ iron มันก็จะเพิ่มเป็นเก้าช่องครับผมนี่ มากสุดเก้าช่อง นี่นี่ สมมติแป๊บนึงนะครับ ไงดีเก้าช่องใช่ป่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อ่ะ เกิดเป็นอันนี้ครับมันจะ spawn ไม่ได้เห็นป่ะเป็นเก้าช่องไม่ได้ ดูแต่อันนี้ นี่ต้องตีทิ้งครับ มันจะสร้างได้เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องเขียนเก้าบล็อกนี่หว่าเมื่อกี้ก็ได้อยู่เลย แป๊บนึงนะ เอ้า ก็เอาเป็นเก้าช่องนะ <laughs> แต่เก้าช่องมันไม่ขึ้นน่ะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเลยครับผมอ๋อแนวยาวเก้าช่อง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอ๋อมันก็จะเป็นแนวนี้ครับได้เก้าช่องครับผมส่วนแนวบนนี้ทำไม่ได้ครับมันต้องเป็นไม้เพชรครับผม โอเค ส่วนไม้เพชรนี่หนึ่งพันห้าบล็อกหนึ่งพันห้าร้อยบล็อกครับผมสร้างพร้อมกันเจ๋งมากดูนี่แหละ เจ๋งใช่ไหมล่ะ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยอ่ะ เนี่ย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  คือเราจะทำรูปปั้นใหญ่ๆได้เลยอ่ะแบบ โอ้โหแบบเร็วโคตรๆอ่ะ ไอ้นี่อ่ะ ตีขังแม่งเลย <laughs> นี่ครับเราสามารถยกระดับพื้นดินได้สูงขึ้นมาได้เพียงแค่คลิกเดียวครับผม เนี่ย ดูดิมันเจ๋งมากเลยอ่ะ นี่ นี่นี่นี่ เนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดดินสูงขึ้นมาแล้ว สามชั้นดินทั้งโลกเลยนะเอ้ยไม่ใช่ทั้งโลกตอนนี้ ก็ไม่น่าจะถึงทั้งโลกหรอกมั้ง อึ๊บ แต่มันก็เจ๋งมากอะสร้างได้เยอะมาก ดูดิ สุดยอดสำหรับบล็อกนี้ ส่วนวิธีการลบครับมันมีข้อเสียอยู่คือต้องเราไปขุด เราต้องไปขุดเอาเองอะ ต้องขุดลบเอาเองอะใช่ปะล่ะ ขออนุญาตนอนนะครับ ผมจะไม่โปร ถ้าเกิดเราเซตเวลาเจ้านี่มันก็ง่วงนอนสงสารมันใช่ไหมล่ะ เออแล้วก็นอนให้มันดีกว่ามันง่วงอะ เอาจริงๆอย่าไปบอกใครนะผมจำสูตรไม่ได้ <laughs> โอเคนี่แหละ ดูดิ ดินมันสูงขึ้นมาปะล่ะ เนี่ย จากบล็อกเพชรที่เราทำเมื่อกี้แต่ข้อแม้ของการ spawn ก็คือถ้าเกิดมันมี รอย บล็อกขัดสักอันหนึ่งอ่ะ มันก็จะ spawn ไม่ติด นี่ เห็นปะถ้าบล็อกมันไม่เหมือนกันอ่ะ สมมุติถ้าเกิดอันนี้เป็นบล็อกดินหญ้าถ้าเกิดเป็นบล็อกดินธรรมดามันก็จะไม่ติด เช่นอ่า แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ดินเหมือนกันใช่ป่ะไม่ต้องสงสัยครับทำไม spawn ไม่ติด เพราะว่ามันดินดินคนละชนิดโอเค ผมผมจะเรียกว่า spawn นะมันเท่ดี มันเหมือนการเรียกอะใช่ป่ะล่ะ เออ หรือบางคนจะเรียกยังไงอะก่อบล็อกด้วยความเร็วแสง ก่อบล็อกด้วยความเร็วแสงแล้วกันเนาะแต่มันยุ่งยากไปหน่อยดิ นี่นี่นี่เท่มาก <laughs> ถ้าเกิดเราไปคลิกขวาใส่บล็อกเนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกนั้นครับผมมันจะไม่เป็นบล็อกอื่น นี่ ธรณี สนุกดีนะผมว่า ไม่แปลกอะที่สร้างตกสิบนาทีอะ ตกสูงมาก เดี๋ยวดูนะกว่าจะขึ้นเออแล้วผมสร้างทางลับไปอยู่ ตรงไหนนะทางลับผม จำไม่ผิด อ่ารถผ่านหน้าบ้านอีกแล้วนี่ไงทางลับของผม ทางลับไม่ใช่ทางลับไม่ใช่ทางลัด เอ้าแล้วทำไมเข้าไม่ได้อ่ะอันนี้ไงใช่ปะใช่ปะ ใช่ เอ้า ที่นี่ที่ไหนอ่ะอ้าว ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอ้าแล้วทางลับผมหายไปไหนเนี่ย สวยแล้วไงต้องขึ้นไปอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ยเออก็ไปเจอกันบนยอดเขาครับผม โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่กันที่จุดสูงสุดของฟากฟ้าแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มารีวิวเฉยๆมันเจ๋งมาก ก่อนอื่นผมต้องเพิ่มระดับบ้านตัวเองให้หนากว่านี้นิดนึง นี่ เวลาเวลาวางโคมไฟมันก็จัดเรียงให้เลยเจ๋งปะ คือมันจะไม่ทับครับเวลาระวางอะไรอยู่ไม่ต้องกลัวของหายเลย เฮ้ย มาดูบ้านเราสิ คือเป็นอย่างนี้เล่าแคบมากเลย <laughs> บอกจะขยายไม่กดให้แคบลงแคบลง คือผมจะมาหาทางลับเฉยๆนี่ไงทางลับผมที่ผมเคยทำไว้ ลงไปดีลงไปดี ทำไมลงช้าจังเลยหรือมันสูงไปวะไม่ได้ลงช้าหรอกผมว่ามันสูงไปแหละ ขุดเล่นขุดเล่นขุดเล่น เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะ รอนานแล้วนะอุ้ยคนลงคนเร็วโอ้โห อ๋อมันติดบันไดนี่เองถึงลงช้า ว้าวเออถึงแล้ว อืม โอ้โห หาเป็นเหยียบเลยผมขี้เกียจทุบอ่ะ โอเคเอาเฮ้ย อึ๊บ นี่แหละ ตรงนี้เลยเนาะเราสัญลักษณ์บอกดูว่ามันคือทางลัดของเราให้เรารู้คนเดียว อืม ใครทักคาริน่ามายังไม่เล่นครับขอชวนเล่น HoN แน่เลย ขอจบคลิปก่อนแล้วกันเนาะ อืมแค่นี้น่าจะใช้ได้เนาะ อึ๊บ ก่อนอื่นเราต้องไปหา สีดำ โอเค สีแดงอืม ครับผมเราจะมาทำจรวด missile กันนั่นเอง แล้วก็นี่ yeah yeah เออเออเออ จรวด missile ครับผมอย่าคิดลึกนะคิดลึกผมจะทำจรวดเฉยๆมันเป็นสัญลักษณ์จรวด นี่ นี่นี่นี่ นี่ ความหนาต้องหนาต้องหนาต้องหนา อืมโอเคจรวด missile นี่แหละคือทางลัด ฐานทัพลับของเรา แล้วเวลาจับมาก็โดดลงอย่างนี้ แล้วก็เดินเข้าไป อาจจะช้าหน่อยนะแต่มันก็คือทางลับของเราแหละ ทำให้เรารู้อะ โอ้ โอ้ yes เมื่อไรจะถึงเนี่ย โอ้ถึงแล้ว โอ้ยถึงแล้วโว้ยถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห <laughs> โอเคก็ไปเจอกันบนยอดเขาอีกทีครับผม จะลงมาทำไมวะเนี่ย โอเคครับผมก็ตอนสุดท้ายครับผมผมก็จะเดินไปตามทางนี้ครับผมสุดปลายทางเลยครับมีคำหนึ่งที่จะบอกกับเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับเราก็รีบไปกันเถอะ ลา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  รีบเดินสิไอ้หนู อืมช้าจังบินดีกว่า โอ้แล้วก็มาถึงปลายยอดเขาแล้วผมไม่ทายครับว่านี่ผมเขียนว่าคำว่าอะไรไว้อยู่ เวลาทายสิบวิหนึ่ง สิบไป โอ้ย โคตรเท่เลยอ่ะ โคตรยาวเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวไง ชอบ โอเคครับผมก็ขอจบไปสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับใครที่ชอบมอนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างใต้ล่างนะครับผมใต้คลิปเลยจะทิ้งลิงก์โหลดให้ โอเค นี่ นี่แป๊บนึงนะ โอเค อึบอึบอ่า จะมาทำบล็อกขึ้นหมื่นบล็อกดูนะว่ามันจะหมื่นบล็อกจริงหรือเปล่า โอ้โหดูดิกระตุกเลยอ่ะ โอ้โหแป๊บนึงยกนี่ขึ้นหน่อย กระตุกเลยอ่ะ กดปุ๊บ หมื่นบล็อกครับ โอ้โหเบื่อไอ้ตัวพวกนี้มันทำให้เราไม่ถึงหมื่นบล็อกอ่ะ ชิ เอาเป็นว่ามันได้จริงเหรอหมื่นบล็อกเนี่ย ผมว่ามันน่าจะถึงแหละแต่ผมก็ไม่มีเวลาไม่มีเวลามานั่งนับขนาดนั้นหรอกโอเคก็จบจริงๆแล้วครับสวัสดีครับผม เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้เลยนะครับอ่านี่ครับแชร์ subscribe ไลค์เอ้ยพวกคุณก็รู้กันอยู่มั้งโอเคครับ ก็ขอจบไปสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าเจอกันนะครับผม